ตามความคืบหน้ากันนะคะ หลังจากคนร้ายก่อเหตุวินาศกรรมทั้งการลอบวางระเบิด แล้วก็ลอบเผาห้างสรรพสินค้ารวมถึงสถานที่หลายจุดในพื้นที่
ครับ
7 จังหวัดของภาคใต้ค่ะ ตอนนี้ทางตำรวจและทหารก็กำลังเร่งทำงานตามล่าตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีนะคะ รวมถึงความเคลื่อนไหวของฝ่ายความมั่นคงด้วยคุณวรชัยวันนี้นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมด่วนสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อหารือถึงประเด็นนี้ด้วย
ครับมีความคืบหน้าจากการเสร็จสิ้นการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับท่านนายกเองก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการนำเสนอข่าวครับว่าอย่าให้อยู่ในขั้นตอนการนำเสนอที่มีสตินะครับเพราะว่าอยู่ในระหว่างการสอบสวนครับแล้วเรื่องนี้อาจจะเป็นการกดดันเจ้าหน้าที่ได้นะครับพร้อมกับให้ประชาชนและก็ทุกหน่วยงานนั้นเฝ้าระวังนะครับในการสร้างภูมิคุ้มกันในการระมัดระวังตัวเองให้มากยิ่งขึ้นครับ ด้านของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับบอกว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นฝีมือของใครนะครับแต่ว่าหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพของผู้ต้องสงสัยได้ครับถ้ามีความชัดเจนจะบอกมาอีกทีนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจะพูดโดยพาดพิงใครนั้นไม่ได้นะครับและท่านก็เชื่อว่าต้องมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอนแล้วก็มั่นใจนะครับว่าการขยายเรื่องนี้ครับจะไม่ใช่การขยายพื้นที่ของผู้ก่อเหตุใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับแต่อาจจะมีคนที่มาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นคนเอามาทำก็ได้ส่วนเรื่องการว่าจ้างนั้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะฟังจากพลเอกประวิตรพูดแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะเพราะว่าวันนี้ผบ.ตร.พลตำรวจเอกจักรทิพย์
ครับ
ชัยจินดาค่ะยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการก่อวินาศกรรมจริงๆไม่ใช่การก่อการร้ายผบ.ตร.บอกว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะของการก่อการร้ายจริงๆนะคะจะต้องมีคนออกมาแสดงตัวว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุแล้วก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบเหมือนเหตุการณ์โจมตีหลายครั้งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเวลามีกลุ่มก่อการร้ายพุ่งเป้าไปโจมตีที่ประเทศไหนนะคะอย่างอัลกออิดะหรือว่ากลุ่ม IS ที่เคยทำมาเขาก็จะออกมาแสดงความรับผิดชอบกันส่วนเรื่องการสืบสวนสอบสวนค่ะตอนนี้มีความคืบหน้าต่อเนื่องแล้วแต่ว่าขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานก่อนผบ.ตร.บอกยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งมีประเด็นการเมืองที่อาจจะไปโยงกับเรื่องของการทำประชามติแล้วก็ความเชื่อมโยงกับระเบิดที่ศาลท้าวมหาพรหมค่ะผบ.ตร.เชื่อว่าไม่น่าจะมีส่วนเชื่อมโยงกันส่วนการคุมตัวนายศักรินทร์คฤหัสถ์อายุ
ครับ
32 ปีเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเท่าที่รายงานเบื้องต้นเป็นผู้ที่อยู่ในเกิดเหตุที่เกิดเหตุจริงๆแล้วก็มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพเอาไว้ได้ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลมีรายงานด้วยว่าตำรวจเตรียมเสนอขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีเผาห้างเทสโก้โลตัสที่นครศรีธรรมราชเพิ่มเติมอีกประมาณ 2-3 คนด้วยค่ะ
กับส่วนเรื่องจุดเสี่ยงนะครับที่มีการพูดถึง10แห่งในกรุงเทพมหานครที่แชร์กันไปตามโลกโซเชียลเองครับตำรวจก็บอกว่าอย่าเพิ่งแตกตื่นกันไปครับเพราะว่าจริงๆจุดนั้นเป็นจุดที่ตำรวจได้ข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็พร้อมที่จะลงไปตรวจสอบด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ